ลงไปนี่ยังไม่เรียบร้อยนะครับ ฐานที่สามขั้นตอนของต้องคล้องโซ่ก่อน นายช่างนะครับ ดูก็ได้นะครับนายช่างดูกันด้วยนะครับ อย่างน้อยขอให้คล้องโซ่ก่อนครับ ใจเย็นใจเย็นหมดครับหมดแน่นอน ไปของโซ่ก่อนครับแป๊บเดียวแป๊บเดียว
ท่านอาจารย์วิริชัยว่าปล่อยหางเครื่องไปก่อนได้ไหมครับ
ขออนุญาตครับ
ไม่อันตรายเช่นกันครับ คนดึงเชือกนะครับจะตกใส่แล้วปล่อยมือบั้งไฟหลุดแน่นอน
ขออนุญาตแป๊บนึงครับด่วนครับพยาบาลครับพยาบาล พยาบาลครับ มาแล้วมาแล้ว
เคยเห็นมาแล้วนะครับ ตกใจแล้ววางเชือกครับบั้งไฟก็หล่น เอาล็อกก่อนครับล็อกก่อนสองสามปอกครับ เชิญครับ
ขอบคุณครับนะครับต่อไปครับมาให้ความสนใจที่ บั้งไฟล้านที่ฐานจุดที่หนึ่ง นะครับของคุณธนพลสาบัว จากอนุสาวรีย์บางเขนกรุงเทพมหานคร จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวศมอบหมายให้กับทางด้านทีมงานเทพเวลาเป็นผู้สร้างสรรค์ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณธนพลสาบัวด้วยครับ พร้อม 3 2 1 ไป
ไปลูกไป
โอ้โห เอาบรรยายหน่อยกะทิ
ขออนุญาตนิดนึงอ๋อผมไฟลานบ่ เอาท่านกะทิครับบรรยายจนตกนะครับ จนลงสู่พื้นครับ
สวยงามมากๆการเดินทางดีเยี่ยม จังหวะสุดท้ายเข่าหลังเมฆได้สบายมาก ล่อบาทหนึ่ง
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a